สวัสดีจ้าพี่น้องฟังไปทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะเนาะ เบิ่งจ้ะ เบิ่งหลังยายโดนัท background ของหลังจ้ะ ไปพา FC บุกภูเขาจ้ะมื้อนี้ ไปกันเลยจ้า ห้องพักจ้ะ สาวคนนั้น เดี๋ยวยายโดนัทซูมให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นห้องพักนะจ๊ะ ผู้สาวคนนั้นเราไปปีนเนี่ยจ้ะไปปีนในหมองน้ำแข็งเนี่ยจ้ะ นี่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้เห็นแล้วแบกของมาลุงมานัง มาลุงทงดังมา แล้วก็พักอยู่นี่แล้วจ้ะขึ้นนี่ พอย่ำมื้อเช้าแล้วก็สิไปปีนอีกมั้ง เลี้ยวบ่เห็นหมองเขาจอดรถเลยจ้ะพี่น้อง พูนขามภูเขาลูกคนไปจ้ะ สูงคักสูงเนี่ยอีพออีเมีย ขาลอยมดขึ้นมาหอด เมืองจ้ะพี่น้อง สวยงาม เย็นเย็นได้อพี่น้องหนาวแห้งแต่ว่ายายโดนัทปีนปีนขึ้นมาเนาะจะย่างขึ้นมามันห่อนมันเหงื่อไหลไข้หน่อย เสื้อเปียกหมดหนาวเดี๋ยวต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วจะบ่ไหวแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้ใส่เนาะเสื้อ โอ้แฟนยายโดนัท ไปยืนถ่ายรูปอยู่พุ่นพี่น้อง ที่ ถ้าถ้าผู้ใดเคยเห็นที่เขาเบิ่งใน YouTube เนาะจ้ะที่เขาเจ้าไปปีนเขาปีนนี่ยังอะจ้ะปีนน้ำแข็งปีนหิมะอิหยังเสีย นี่แหละจ้ะหมองเขาเจ้ามาปีน ที่พวกเขาเจ้าเฮ็ดเป็น คลิปลง YouTube เนาะจ้ะเขาเจ้ามาปีนเนี่ยจ้ะ แต่ว่ายายโดนัทว่าขึ้นไปฮอดพุ่นเนาะจ้ะ อยู่แค่ล้านนี่พ่อ มันสิมีทางไปจ้ะสะพาน นี่สะพานยางไป ขึ้นไปพูนจ้ะ ขึ้นไปหอดเทิงอัน เทิงน้ำแข็งพุ่นเนาะจ้ะพระเจ้าก็สิมีแนวปีนเนาะ ปีนขึ้นไปหอดสุดเลยพุ่น เลี้ยวเบิ่งฟ้าก็น้ำแข็งปานนะแผ่นเดียวกัน สีฟ้าก็สีอัน สีน้ำแข็งเนาะจ้ะ เพราะน้ำน้ำแข็งมันสะสมโดนมันมันเป็นสีฟ้าฟ้าด้วยจ้ะเนี่ย บ่รู้ว่าในกล่องสิสิเลี้ยวเห็นสีฟ้าบ่เนาะ แต่ว่านอกกล่องยายโดนัทเลี้ยวเห็นมันเป็นสีฟ้าด้วยจ้ะเนี่ย เป็นสีฟ้ามันเลย คล้ายๆก้อนเมฆนะจ๊ะคือกันเลยกับก้อนเมฆ สวยงามขนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่งจ้ะ แฟนยายโดนัทชวนขึ้นไปพูนสุดๆปุ่นอีกเขาหนึ่งจ้ะ ไปบ่รอดแล้ว บอกเลยว่าบ่ไปอุ้ยบางก้อนหินพี่น้องงามงามละ เพิ่งเดียวเห็นเพิ่ง ปานนั่น คนเห็ดไว้เนาะจ้ะเพราะว่า มันเป็นอันนี้เนาะจ้ะ มันเป็นหิมะเวลาหิมะลงหลายๆเนาะจ้ะหิมะหลายๆมันก็เสียน กัดก้อนก้อนหินเนาะจ้ะ กัดก้อนเทื่อนั่นเทื่อนี่กัดก้อนอยู่บ่อยๆมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ สวยงามพี่น้องเบิ้ง ธรรมชาติคักๆเลย สวยสุดเลย เฮ้ย ตอนนี้ก็ประมาณ เพราะแม่นสองทุ่มแล้วบ่พี่น้อง เพราะว่าตอนย้ายโดนัทขึ้นมาน่ะ ว่า ออกจากรถขึ้นเริ่มเริ่มเดินขึ้นมาถึงเขาเนี่ยก็ ประมาณ หกโมงครึ่งเนาะจ้ะ ใส่เวลาชั่วโมงครึ่งจะปีนขึ้นมาแบบบ่พัก ย่างแบบขาสั่นดิกๆเลยแหละพี่น้อง โอ้ยจังใดกะ ฝาก FC กดไลค์กด ติดตามกด subscribe ยายโดนัทนำเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่สูงบันไดยายโดนัทกับบุกบัน ขึ้นมาเฮ็ดคลิปให้ FC ได้เห็นกันเนาะจ้ะเนาะเห็นความสวยความงามบนยอดเขาเนาะจ้ะ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ถ้ากลางเว้นแดดๆก็แห้งสิงามแห้งล่ะ นี่มันสองทุ่มแล้วเนาะจ้ะมันก็ แต่ว่าฟ้าก็ยังแก่งอยู่จ้ะ งามคักพี่น้องเอ้ย จังไดก็อย่าลืมเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคน ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเนาะจ้ะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ที่สำคัญฝากกดไลค์ให้ยายนำเด้อจ้า FC ทุกผู้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ยายบุกบันเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เฮ็ดคลิปสวยๆงามๆเฮ็ด <coughs> มาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดเลยจากคลิปนี้ ถ้าผู้ใดพลาดคลิปนี้บอกเลยว่าสิเสียใจ ยายโดนัทบุกบันขึ้นมาตั้ง เกือบสองชั่วโมงแล้วจ้ะจังขึ้นมาถึง แต่สิว่าชั่วโมงเครื่องต้องตรงมันเกือบบ่แม่นจ้ะพี่น้อง เกือบสองชั่วโมงพุ่นละจ้ะ น้ำนี่จับบ่ได้เลย เย็นแห้งเพราะว่า มันเป็นน้ำไอ้นั่นเนาะจ้ะ น้ำแข็งละลายนะเวลาแดดออกกลางเว้นนะ แต่ก็ยังมีแดดอยู่เทิงเทิงหุ่นจ้ะ น้ำแข็งละลายมันก็ไหลลงมาเนาะจ้ะเห็นบ่มันไหลลงมา อืมไหลลงมาไหลลงมา เธอไหลลอด เป็นมองหันเป็นถ้ำเห็นบ่จ้ะนะมองกล้องโฟกัสเมื่อกี้ น้ำก็ไหลลงมาจ้ะ เย็น เย็นแห้ง สุดติ่งกระดิ่งแมวพี่น้องเอ๋ย สวยงามค่ะ แค่โดนัทออกจากบ้านมาสวยโพดเนาะจ้ะเพราะว่า ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะสัวสิเลิกงาน สัวสิมาอาบน้ำเก็บของ ซูมให้เบิ่งไกลๆจ้ะนี่จ้ะ ที่เขาเอิ้นว่ากราเซีย เป็นแบบนี้เนาะจ้ะหิมะสะสมเป็นพันๆปีจ้ะ บ่แม่นร้อยปีแล้วจ้ะเป็นพันๆปี กลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้จ้ะ เป็นภูเขาน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง เสียงดังเลยเด้อจ้ะเสียงน้ำไหลเนาะจ้ะอยู่ในภูเขาพร้อม มันก็สิเสียงก้องจังซี่แหละ สวยงามค่ะพี่น้องเอ้ย จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเนาะจ้ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะที่เสียสละเวลาแวะเข้ามาชมคลิปยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ ติดตามกันไปยาวๆจ้ะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันซอยพักซอยดันกันไปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไหน
Film. Filmar du oss?